เมื่อก่อนน่ะ10 กว่าปีที่บำเพ็ญอยู่ที่นี่นะคะแต่เองก็ ทำแต่เรื่องงานซะมากกว่าไม่ได้เน้นที่จะมาล้างกิเลสแต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะโรงเรียนของหนูหรือการส่งการบ้านที่คุณรู้นิดหน่อยหรือหมู่ที่ได้ทำนะคะว่าได้ เอาภาระให้ส่งการบ้านในเรื่องของการลดกิเลสอะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่เองก็ช่วงหลังก็มีการตั้งศีลแล้วก็เห็นความสำคัญของการลดกิเลสมากขึ้นนะคะก็เลยภาคเพียรค่อยๆทำไป เพราะว่าเราคงอยู่กับมันนานมากนะคะก็แต่วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะเพราะว่าได้ปัญญาที่ดีขึ้นในการเห็นผัสสะทุกผัสสะว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีให้เราได้เห็นกิเลสเราว่าเรายังเหลืออะไรอยู่นะคะก็มันเป็นเรื่องที่ละเอียดที่เราจะต้องมาล้างแล้วตอนนี้มันก็ ต้องขอบคุณไม่ว่าจะผัสสะ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราอยู่กันแค่3คนเนี่ยค่ะต้องขอบคุณมากเมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่หรืออยู่กับหมู่กลุ่มใหญ่ที่ปฏิบัติก็ไม่ค่อยอยู่กับสุขกับทุกข์ตลอดเวลาค่ะไม่สามารถที่จะสุขได้ตลอดอย่างที่อาจารย์สอนในบททบทวนธรรมว่าถ้าเรามีปัญญาทางพุทธะมันจะต้องสุขได้ทั้ง อยู่เหนือค่ะคือไม่ได้อยู่ใต้เขาว่าเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะคะแต่วันนี้ได้ฟังธรรมที่อาจารย์ ทำออนไลน์นี่ค่ะเป็นเครื่องมือให้เราได้แบบว่าได้เห็นกิเลสได้เห็นการตั้งศีล ค่ะก็เป็นอะไรที่จะขอบคุณอาจารย์มากๆแล้วก็ขอบคุณหมู่มิตรดีมากเลยค่ะที่เราได้เห็นตรงนี้นะคะแล้วก็จะภาคเพียร ล้างกิเลสต่อไปแล้วก็จะทำความดีต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ ภาคเพียรอยู่แล้วที่ไม่ได้หนีไปไหน <laughs> ที่ยังบำเพ็ญอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะเจริญธรรมค่ะ